ปิดงาน Jasminer ครับ กับอาการ control เสีย ตัวนี้ใช้เวลาเกือบ หนึ่ง เดือนนะครับ รออะไรด้วยเนาะขอบคุณลูกค้านะครับที่มั่นใจยังรอ ใช้เวลานานพอสมควรต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้อาการก็คือ control เสีย CPU เสียนะครับ มา สาม ใบนะครับ เพิ่งปิดได้ใบเดียว อีก สอง ใบกำลังไล่ให้อยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะ ที่อยากจะส่ง control ซ่อมนะครับ สามารถส่งเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็หรือบางท่านอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ สามารถส่งเข้ามาให้เช็คราคาเช็คตัวไหนเสียได้ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดเสียบางบางอย่างมันก็ไม่ได้เสียเยอะ บางอย่างมันก็เสียเยอะ แต่ส่วนมาก Jasminer ตัวที่จะเสียก็จะเป็นในส่วนของตัว CPU นะครับ เพราะว่าการทำงานของเขา CPU ทำงานหนัก มันร้อนทีเนี้ยมันใช้มามันก็จะหนึ่งปีละ มันก็ร้อนสะสมทำให้ CPU เสียอย่าง สอง ใบทั้ง สาม ใบนี่แหละ ทั้ง CPU เสียหมดเลยนะครับ แล้วก็ระบบชุดไฟตัวอื่นก็เสียตามไปด้วยครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากส่งซ่อม สามารถส่งซ่อมได้นะครับ ตอบทุกคำถามเกี่ยวกับเครื่องขุดบิตคอยน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปดีๆอย่างนี้ ให้ทุกคนได้ดูครับ